ตอนนี้น่าจะประมาณ4 ทุ่มกับ5 ทุ่ม สิ่งที่มิวพรรษาทำก็คือ ล้างผักค่ะ ล้างผักเวลานี้ มีเชียงวมา คิดถึงหนูไหม ไม่ได้มาไลฟ์นานมาก มาล้างผักเวลานี้ เพราะวันนี้ทั้งวันก็คือตอนเช้าหนูไปเวท เสร็จก็กินข้าวแล้วก็ไปนวดนิดหน่อย ตอนเย็นก็ไปตีแบดกับน้องๆต่อ ที่พูดว่าน้องๆเพราะว่าหนูอายุเยอะที่สุด <laughs> ทาดา ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เราอาจจะต้องล้าง2 รอบ แต่ว่าน้ำใสแจ๋วเลยอะน้ำดูสะอาดมากเลย ล้าง2 รอบยังไม่พอยังมีตรงนี้อีกที่เราต้องล้างให้หมด มันไม่เปื้อนเลยนะ ไม่ใช่ดิ มันไม่สกปรกเลยอะ แต่ต้องล้างน้ำ เรากำลังจะลองที่จะทำน้ำผักปั่นกิน ซึ่งสูตรก็คือคิดเอาเองเลย มาลุ้นกันว่า จะได้แบบ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่า <laughs> สีจะเป็นฟีลแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่า ช่วงนี้อินกับผักมาก กินแหนมเนือง แล้วไปเจอร้านที่ เฮ้ยวันนี้ไปกินแหนมเนืองมาร้านหนึ่งใกล้บ้าน อร่อยมาก ยกให้เป็นร้านที่2ในดวงใจ เพราะว่าร้านแรกหนู lover ที่สระบุรี เราต้องแกะ แกะ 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 อุ๊ย เล็บ ไม่มีแรง เล็บหนูคือไม่แข็งแรงเลยค่ะ เล็บฉีก โอเค ว้าว ไม่ได้อ่าน คอมเมนต์นะ รู้แหละว่าแซวอยู่อ่ะ รู้แหละว่าแซวที่ไปคอนเสิร์ตใช่ไหมล่ะ ไม่ได้อ่านเลย โอ้ หล่น ที่แช่ไว้เพราะว่ารู้เลยว่าคงจะไม่ได้กินเร็วๆนี้ ลืมไปว่าพรุ่งนี้ต้อง มีกิจกรรมต้องทำ ไม่ได้สปอยจ้า อันนี้กิจกรรมที่ไปทำเอง ไม่ได้สปอยอะไรทั้งนั้น ที่เห็นหนูตื่นเช้าในบอร์ดแคสต์ไม่ต้องสงสัยงานลับอะไรนะคะ หนูแค่ ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อ <laughs> โอ้ หักแล้วอะ ตอนแรกไม่รู้มันแกะยังไงก็เลยลอง คิดว่าน่าจะได้ ฟิลนี้ เฮ้ย น้องมีใยด้วย ถ้ามีหนอนก็คือร้องไห้แล้วนะ เพราะว่าไม่รู้จะเอาน้องไปไว้ไหน โอ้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  ไม่ง่วงกันเหรอ ไม่ง่วงกันเหรอคะ โหอีกหลายอันอยู่นะเนี่ย หนูขอโทษที่หนูไลฟ์ดึกทำให้ทุกคนนอนดึกตาม เพราะว่าอาจจะไลฟ์แป๊บๆ แล้วก็เกล <laughs> แต่น้องดูแบบไม่ได้ซึมน้ำเลยอะ ว้า ช่วงนี้แบบ อินมาก อินกับการกินผัก จะมีเสียงอึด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 ของเขาเนี่ย <laughs> อยากกลับมาทำอาหารกิน คือเป็นทำเหมือนเป็นทำแบบเขาใช้คำว่าอะไร พูดเหมือนทำกับข้าวเป็น แต่เป็นคนที่ชอบคิดเมนูแบบอยากกินแล้วก็ ทำกิน <laughs> อยากกินอะไรสักอย่างแล้วก็เอามาใส่รวมๆกันแล้วก็กิน มันจะใส่รวมกันได้ไหมนะ มันเยอะมากเลยดิ เสียงน้องเอียดเอียดมากเลยอะ แต่ไม่เคยกินแบบสดๆที่แบบไม่ผสมอะไร เคยกินแต่ผสมแบบทำผักปั่น อร่อย แต่สีอาจจะ ดูแบบเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง ถ้าไม่ปิดถ้าปิดอันนี้ มันก็จะมืด <laughs> ก็จะเห็นหัวเหม่งของหนู แต่ถ้าเปิดก็จะสว่าง ทาดา อย่าให้เปิดเลย ให้ปิด โอเค คิดไม่ได้แล้วแหละ ใส่ได้ น้องดูเหมือนกระดาษเลยอะ แอบกลัวล้างไม่สะอาดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าน้ำก็คือใส่แจ๋วเลย นี่ เราก็จะกิน ฟีลแบบ แบ่งกิน ปั่นทีก็คือปั่นถุงหนึ่ง นี่เราได้1ถุงละ ไม่ได้ชั่งอะไรทั้งนั้นนะคะ <laughs> ไม่ได้ชั่งอะไรเลย มันจะพอไหมคะ น้องมีข้างล่างอยู่ข้างล่าง ใส่เพิ่มอีกนิด ช่วงไหนที่ อ๋อ ช่วงนี้หนูจะกินสลัดแรปบ่อยมาก เพราะว่า มันได้ผักเยอะ สั่งมากินที่บ้าน โอเค ได้แล้ว1ถุง เดี๋ยวเราเอาไปแช่ แต่ว่า ต้องทำเพิ่ม เพราะน้องเหลืออีกเยอะเลยอะ ยังไม่หมดเลย Baby ว้าว นี่แหละนี่แหละ อ้าวแล้วอันนี้ทำยังไง มีคนบอกว่าหนูดูมีวินัยจังเลยกับการที่หนูออกกำลังกาย <laughs> คือหนูรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ได้ดูไม่รู้อ่ะ คนที่มองอาจจะมองว่าหนูเป็นคนมีวินัยใช่ไหมแต่จริงๆหนูเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยมั้ง เลยมองว่ามันคือเรื่องปกติ มองว่าเป็นชีวิตประจำวัน <laughs> จริงๆก็ ถ้าส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนมีวินัยขนาดนั้นโดยเฉพาะเรื่องกิน แต่แค่ชอบออกกำลังกายค่ะ ต้องใช้คำว่าชอบดูแลตัวเองหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> อยากเห็นตัวเองดูดีหรือเปล่า ใช้คำว่าอะไรดี เมื่อวานมีใครไปดูคอนเสิร์ตน้องโฟร์กับเจมโฟร์เจมินายใครได้ไปดูบ้าง เก่งมากเลยเด็กๆ เมื่อวานหนูไป วันที่2ใกล้กัน <laughs> จะไม่คิดไกลใกล้กัน ที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอเขาหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอ โอ้ย หูเคลือบทองคำแล้วเมื่อวานน่ะ ใกล้เธอ มากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล อันนี้ล้างยากจังไหมอันจิ๋ว เธอนั่งเก็บไว้ไม่ไหว อย่าโกรธได้ไหม ที่ฉันคิดไกลกับเธอ อุ๊ย อันนี้แอบมีตะกรอนนิดนึง เสียงเครื่องบิน ตกใจ โอ้ยตกใจ โอ้ย ตกใจหมดเลย พยายามเท่าไรไม่เจอ แค่จะดีก็ดูจะยากเกินไป 我爱你，爱是你。อืม อุ้ยอันนี้น่ารักอะมาใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นเลย 我想你，想起你。อืม อันนี้คือหนอนปะ อันนี้คือหนอนปะนี่ ไม่ใช่ มันดูออร์แกนิกมากเลยอะ <laughs> อุ๊ย น้ำกระเด็นเข้าตา I love you ช่วงนี้ไม่ได้ดูซีรีส์เลย แต่ก็มีที่ดูค้างไว้อยู่ มี Lovely Runner แล้วก็ Love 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 Next Door ขอโทษนะคะที่หนูไม่ได้อ่านคอมเมนต์ แต่ว่า อันนี้มันช้ำไปแล้ว ฝันดีค่ะ ใครที่กำลังจะนอนแล้ว ฝันดีล่วงหน้านะ หนูน่าจะอีกแป๊บนึงเลยอ่ะ เพราะว่า ยังล้างไม่เสร็จอีก2อัน อีก2อัน อีก2อัน ได้เยอะอยู่นะเนี่ย Baby จุ๊บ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  เพลินไหม เห็นหนูแบบนั่ง เห็นหนูแบบล้างผักอยู่ <laughs> เห็นหนูล้างผักรู้สึกเพลินไหมคะ อันนี้เริ่มสะอาดนะ แล้วก็จะได้ถุงที่สอง ตาดา ว้าวปุ๊บปุ๊บ คอกี้ ใกล้เสร็จแล้วจ้าทุกคน ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้มันน่าจะ มันมีความ เสีย หรือว่าหนูปิดไลฟ์ก่อนดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นทุกคนไม่ได้นอนแน่นอน อันนี้มันช้ำละ น่าจะมีกลิ่นแปลกๆ Yes Yeah อ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> แกะออกจน เบอร์ อันนี้น่าจะมีฝุ่นติด เดี๋ยวค่อยทิ้งแล้วกัน ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงหนูล้างผักหรือเปล่า มีคนอ๋อใช่ใช่ใช่หนูไปตัดผมมาค่ะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะหนูจะตัดตรง คือไม่ได้มีอะไรเลยนะ หนูแค่ปกติหนูจะตัดผมตรงใช่ปะ แล้ว พี่ช่างทำผมเขาก็แนะนำว่าให้ตัดเป็นแบบ layer ดีกว่า เพราะว่าเวลาใส่ hair อะไรเงี้ยไม่ได้ใส่ง่าย เพราะว่าถ้าตัดตรงปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบโปะ ก็จะกลายเป็นแบบ ยาก ทำผมยาก หนูก็เลยไปตัดแค่นั้นเลย <laughs> อันนี้ผมยังไม่แห้งนะคะ ว้าว ไลฟ์วันนี้ก็คือล้างผัก ล้างผัก ผักที่จะเอาไปทำ น้ำผักปั่น ใน one day <laughs> สักวันหนึ่ง วันไหนสักวันหนึ่ง ตอนนี้ไม่ว่าง ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าถ้าหนูตื่นไว ผักแทบไม่สกปรกเลยอะ พอไหมเนี่ย จริงๆหนูแบ่งเป็น2ถุงก็ได้นะ ทะเลาะกับตัวเองแล้ว1แมตช์ <laughs> มีใครเห็นบ้างไอ้นั่นน่ะ ของขวัญที่เป็นน้องหมี อยู่ในสเตท โอเค ล้างผักเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เราจะไปนอนกันแล้ว แต่หนุ่ยไม่นอนหรอกนะ เดี๋ยวหาอะไรทำต่อ อีกแป๊บนึงค่อยนอน บ๊ายบาย Good night ผักติดมือ <laughs> Good night Good night หวานอัน Good night ฝันดีนะคะทุกคน See ya next time. <laughs> Bye bye.